โอเค ทุกคน แล้วตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตลาดโรงเกลือนะ และผมก็ จริงๆวันนี้ผมจะมาดูเสื้อนะ อันนี้ก็เป็นปีใหม่เนาะก็สวัสดีปีใหม่นะทุกคน อันนี้ก็ เป็นการ เดินตลาดโรงเกลือ ครั้งแรกของปีนี้นะทุกคน วันนี้ผมก็จะมา ดูเสื้อนะ มาหาเสื้อใส่เนาะปีใหม่ก็ซื้อใหม่บ้างแต่ก็ไม่ใช่ แบรนด์เบิร์นอะไรหรอก อันดับแรก ผมก็จะ หารถเนาะ ร้านนี้เขายังไม่เปิดเนาะ ตรงนั้นเปิดแล้ว ผมก็จะทำการไปเช่ารถเพื่อ ขับในตลาดนะ ว้าว
รถมอเตอร์ไซค์ไหม
อาฮะพอดีเลยครับทุกคนเจ้าของร้านเช่ามาพอดีเลย แล้วบางตอนเช้าๆนี่มันมีแบบ ไอ้พวกร้านกระสอบอะไรพวกนี้มันเปิดปะครับ
งานกระสอบ
ใช่ครับ
เอาพวกอะไร
เสื้อครับ พวกงานเสื้อ
เป็นพวกเสื้อวินเทจหรือเปล่า
ครับ
เสื้อวินเทจไปดูที่ร้านน้องผมเนี่ย
มีเยอะไหมครับร้านบอง
เยอะ
เยอะเลยเยอะเลยแล้วผมขอถ่ายได้ปะผมถ่ายอัดวิดีโอ
ถ่ายรูปได้ไม่เป็นไร
โอเคครับเดี๋ยวนี่แหละผมได้ดีลกับบองแล้วนะ ว่าผมจะเข้าไปดูที่โกดังของบองนะครับทุกคน ยังไงก็สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคนแล้วก็ นั่นแหละปีที่แล้วอะไรไม่ดีก็ขอให้มันผ่านไปแล้วปีนี้ก็เริ่มใหม่ก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะใครยังไม่รวยก็ขอให้รวยใครที่อกหักก็ขอให้สมหวังในปีนี้นะ สุขภาพแข็งแรงนะทุกคน
ที่โกดังมีหลายอย่างนะพวกเสื้อผ้านะ
มีเป็นเสื้อผ้ามีอะไรบ้างครับ
มีพวกเสื้อผ้ามี เป็นพวกเสื้อยืด ต่างหากเป็นเทสต่างหากแล้วก็เป็นพวกไอ้เสื้อสเวตเตอร์เสื้อไอ้งานแบรนด์พวกงานกระสอบแบรนด์ล้วนก็มี
โอเคเดี๋ยว
เดี๋ยวคอยไปดู
ขออนุญาตไปดูฮะไม่ซื้อไม่ว่ากันนะ
ไม่ว่ากัน
เดี๋ยวไปดูก่อน
ครับ ถูกใจค่อยเอาไม่ถูกใจไม่ว่ากันหรอก
โอเคครับ
เรา
โอเคทุกคนแล้วตอนนี้ผมก็กำลังจะตามบองไปนะ บองจะพาผมไปดู งานนะนี่นะทุกคน ผมก็จะขับตามบองไปเรื่อยๆนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศเช้าๆที่ตลาดโรงเกลือนะครับ โอ้บองจะพาผมไปไหนเนี่ย ไปเรื่อยนี่แหละเช้าๆแล้วทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา7 โมงเช้านะ ผมชอบมาเช้าๆแล้วเพราะว่าผมไม่อยากแบบว่า ไม่ชอบคนเยอะๆนั่นแหละทุกคน ชอบแบบ คนน้อยๆไม่ชอบคนฟุ้งซ่านมากเท่าไหร่นะอ๋อนี่โอ้อยู่นี่เลย บองพาตรงนี้เลยนะไม่ได้ไปแบบว่าเป็นโกดังใหญ่นะแล้วพากูขับอ้อมเลย แล้วบองก็พาผมขับอ้อมเข้ามานี่นะ อ๋อร้านนี้
ดูงานนี้ก่อนแล้วก็เรียงคอยที่โกดังนี่งาน
อ๋อ
ใน เวนเทจสีดำ
อันนี้เป็นงานเกรดอะไรเหรอครับ
อันนี้ของ
อันนี้วินเทจครับ
อันนี้เป็นขายมัดยังไงเหรอครับ
อันนี้กระสอบละ 8,500 มี200กว่าตัวเป็นงานดำล้วน
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นงาน เป็นเกรดดีหน่อยนะทุกคน
ครับแต่กระลูกพี่เอาเกตนู้น 3,500 อีกเกตหนึ่ง
อ่าฮะ
นู่น ดูกระสอบ นี่ไงนี่กระสอบละ 3,500 มีจำนวน100 ตัวเหมือนกัน พี่ไปขายอยู่ที่ไหน
เออผมมาดูเอาไปใส่เลยครับ
อ๋อ อันนี้เรา
เอาแล้วก็ไปแจกด้วย <laughs> เอาไปนี้ด้วย
ครับขายเป็นกระสอบ
อ๋อฮะ นี่แหละครับเป็นงานสำอันนี้เป็นสกรีนใหม่หรือว่า
เป็นมือสองทั้งหมดพี่ที่ร้านนี่ ไม่ใช่ปั๊มใหม่
มือ อ๋อ
เป็นปั๊มของแท้ครับผม อันนี้เป็นวินเทจคาซี
ผมไม่เคยเข้ามา
2,500 ตัว อันนี้เป็นงานธรรมดา 1,800 มี3เกรดพี่
ธรรมดานี่คือสกรีนใหม่เหรอฮะหรือว่า
กินมือสองทั้งหมดพี่แต่มันจะเป็นพวกมันไม่ค่อยมีแบรนด์ไงพี่
อืม อันนั้นคัดมาแล้วเหรอครับ
ใช่ครับแต่
ฮะ เดี๋ยวผมขอดูหลายๆอันก่อนฮะ
ครับผมครับผม โยโย่ผมตั้งมือเรา
อันนี้ก็จะเป็นแยกเกรดมาแล้วนะทุกคน อันนี้เขาก็จะเป็นการงานคัดออกมาแล้วอันนี้ก็จะเป็นงาน US นะฮะ เป็นงานก็
ตามล้วน
เป็นงานคัดเกรดมาแล้ว แล้วก็งานแยกคะมาแล้วก็ อันนี้จะเป็นงานเกรดดำนะครับ จะเป็นค่อนข้างจะดีกว่าไอ้พวกงานคะแบบข้างบนเมื่อกี้นะทุกคน และผมก็ ไม่ค่อยมั่นใจกับอันนี้สักเท่าไหร่นะ จริงๆผมอยากเข้าไปดูในโกดังนะทุกคนนะ นั่นแหละทุกคน อย่างที่ผมเคยพูดไว้ในคลิปนะ ที่ผมว่าจะแจกนะ ยังไงก็ ช่วยกัน subscribe สำหรับช่องเล็กๆผมนะ ถ้าเกิดยอด subscribe ถึง 2,400 ก็ ผมก็จะแจกชุดเสื้อกระสอบนะ แต่ว่าไม่ใช่งานอันนี้นะ ก็จะเป็นงานที่แบบว่างานค้านะครับทุกคน ก็ราคาก็จะลดหลั่นลงมาหน่อย อาจจะไม่แพงขนาดนั้นนะทุกคนนะ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูงาน เป็นงานเก่างานใหม่งานคะแล้วผมจะลองถามบองดูว่ามันเป็นงานแบบไหนบ้างนะ เพื่อแบบว่าสนใจ ตามบองไปต่อนะ <laughs> ไม่รู้ว่าบองจะพาผมไปไหนอีกเนาะ ไปทั่วเลย บองก็พาผมขี่เลาะไปเรื่อยเลยนะทุกคน ไม่รู้บองจะมัดมือชกผมหรือเปล่านะแต่ผมไม่เอา <laughs> ผมจะพาทุกคนไปดูนะทุกคนวันนี้ โอ้ย นี่เราเริ่มมาข้างหลังแล้วนะทุกคน โซนข้างหลังนี่ส่วนมากเขาจะเป็นโซนคัดผ้านะทุกคน โซนนี้ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยเดินเข้ามากันนะ เพราะว่าส่วนมากตรงนี้จะเป็นที่แหล่งคัดผ้ามากกว่านะคัดแล้วก็ส่งออกข้างนอกนะ อ๋อทุกคน มาแล้วบองพามาถึงที่แล้ว
เป็นโกดัง
บองพามาถึงโกดังเลยนะครับโกดังศิลายินดีต้อนรับนะทุกคน ว้าว ตรงนี้หลักๆจะเป็นส่งนะครับบอก
อันนี้ขายส่งเหมือนกันครับ
อืม ตรงนู้นเขาก็เป็นโซนคัดนะครับ
อันนี้เขามันเปิดกระสอบแล้วก็เอา เปิดแล้วเขาจ้างเขาให้รีด
อ๋อ
ครับแล้วก็ขาย แต่ส่วนมากของอันมาจากนอกมันจะ ทามันหยาบแล้วก็ยุ่ย
อ๋อ
ก็ต้องใช้
อันนี้เอา มาจากนอกเลยเหรอฮะ
มาจากนอกครับ มันเป็นพวกเสื้อยืด
อันนี้เป็น
คละสี
บองมีอะไรแนะนำหรือเปล่าครับเป็น งานวินเทจเป็นงานสกรีนงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ มันมีหลายราคามันมีไอ้ของ ญี่ปุ่นของ จีนแล้วก็ของยูเอ หลายประเทศครับ
อือหือ
มีของเด็กของผู้ใหญ่ เป็นพวกไอ้ พวกสเก็ตพัดลม เสื้อทหารอะไรก็มี
โอ้โห
เสื้อเชิ้ตทำงานก็มี
แล้วเป็นไอ้ที่เป็นเสื้อเป็นวินเทจ ที่คะแล้วเหรอฮะหรือว่าถ้าไอ้ที่คัดแล้วคือต้องเอาไปส่งข้างนอกแล้ว
ใช่
อันนี้คือคะมาแล้วฮะ
อันนี้ของเป็นเทศเงินเทศกระสอบล้วนแล้วก็เราถ้าสามารถเราซื้อแล้วก็ไปตัดแล้วก็แยกออก
อ๋อ
ขัดเอง
อันนี้
ขายเอง
ขายยังไงล่ะครับผม
มันมีหลากหลายราคาครับของมันมีหลายเกรดครับ
อยาก อันนี้อยากรู้เผื่อจะได้มาคัดเองบ้างนะ <laughs> อ๋อรบกวนบองแต่เช้าเลย
นี่เป็นพวกเสื้อยืดครับ
อ่าฮะ
เสื้อยืดธรรมดา มีขะไซส์ S M L XL
อ๋ออันนี้เป็นคะมาเลยใช่ไหมครับ
ครับขะไซส์ขะสี
ผมถ่ายได้ใช่ไหมครับ
ขายได้ นี่เป็นพวก ไอ้เสื้อลายสกอต
อ่าช่วงนี้
เชิ้ตลายสกอตซัมลี
อ๋อเป็นเสื้อวินเทจจะอยู่โซนไหนล่ะครับ
เสื้อเวนเทจ
เป็นวินเทจ
อยากดูเวนเทจล้วนใช่ไหม
ใช่ครับ
จะลวกไปไหน
อันนี้มีงานอะไรบ้างครับบอกมีอะไรแนะนำหรือเปล่าครับ
นี่คือฮาวาย
เป็นงาน
คือฮาวายนี่วินเทจ
วินเทจงานเสื้อเก่า เป็นงานของอะไรครับอันนี้ งานญี่ปุ่นกับงานไอ US มันต่างกันยังไงเนาะ
US
ราคามันต่างกันมากไหมครับบอก หรือยังไงเอ่ยอันนี้ขายเป็นมัดเลยครับเลยเหรอครับ
ข้างฝั่งกระสอบ
มัดเท่าไหร่ละกระสอบเท่าไหร่
สอบเบิร์น2,000 บาท
อืม
มี200ตัว
อันนี้ก็เป็นงานยังไม่ได้คัดนะครับทุกคนเป็นงานอันนี้เป็นของ US เหรอครับ
ของ US
อ๋ออันนี้เป็นงานของ UN นะกระสอบละ 12,000 12,000ได้ไหมครับ
นี่
เอาเรื่องกันนะทุกคน
พี่ไม่ใช่ดิ15,000 บาท
ว้าว200 ตัว
200 ตัว
อ๋อแต่มันคะมาใช่ไหมครับยังไม่ได้ขัด
คัดไม่มีเปิ้ลเอาเป็นกระสอบนะครับ
เพราะว่า พอเห็นถามฝั่งนู้น200 ตัวเท่ากันงาน US ทำไมมันแค่
ครับ
8,500ก็เลยสงสัย
ครับ
อันนี้ราคาเดียวกันใช่ไหมครับบอง
ดู มันไม่ใช่มีตาราคาครับ
อันนี้
อันนี้ก็ US เหมือนกันอ๋ออันนี้ 150 ตัว150นี้เท่าไหร่
UX ครับ
เออ
แล้ว
กีฬาเอา
อันนี้แบรนด์กีฬานี่ กางเกง
อ๋อ ผมก็ดูไปเรื่อยไป <laughs> เนี่ยทุกคนด้วยความมันไม่มีความรู้เนาะผมจะไปถามอะไรเขามัน ก็ยากอะ เนาะ มันก็เป็นอะไรที่คุยยากเนาะ โอ้ <laughs> ล้อลื่นทุกคน ล้อหน้าแม่งลื่นเมื่อกี้เกือบล้มโอ้โห ผมคิดว่าผม อาจจะไปดูอีกสักร้านแล้วก็ผมจะไปลองคัดเสื้อแล้วก็จะเอาไปใส่เองนะ ผมจะลองไปหาดูร้านที่แบบว่าผมจะเอาไปใส่ดูนะ
นี่ดำนวลครับ
យកទៅចែកទេ
อ๋อ อันนี้ขายแยกเหรอครับบองโอ้ยอันนี้มันตัวน้อยเกินไปนะ
มีเล็กมีน้อยสุ่มกันครับผม
ไซส์มีกะไซส์ S M X L
ผมว่าผมน่าจะอยู่ที่ร้านนี้แหละผมขี้เกียจขี่ไปละ
สกินของแท้พี่
ตู้ก็รวยจะกินไม่ตามกันที่ดูตามครั้งก็เลย นี่ กินไม่ตามกัน มีกะที่กะไต
มีตรอง
นี่ครับทุกคน
อันนี้ 18 บาทคิดเอครับผม
อันนี้เป็นงานใหม่หรือเปล่าบองทำไมมันดูใหม่จังเลย
งานเก้า งานเก้าครับ ใส่คงไหม
เดี๋ยวเขาเปิดกระสอบแล้วเขาเอาไปซักรีดมาเรียบร้อย แล้วก็พับ
อันนี้จะเป็นกระสอบละ
จ้ะชอบโรยตู้1,800มีกะทิกะไส้
1,800 มีงานราคาถูก800 1,800แล้วก็3,000ก็มีนะแล้วก็เป็นมัด50ตัวก็มีนะทุกคน
นี่เรียกวิตเตอร์ครับ นี่ตู้35 บาทตู้แต่ ใส่ประมาณ
อันนี้เป็นเสื้อแขนยาวแล้วฮะ
แขนยาวครับผม
โอ้โหลาย
นี่มัด50ตัว
ไม่ใช่ทางขายยากอันนี้ แต่ผมชอบงานอันนี้ป่ะทุกคน เนี่ย ผมว่า
เลือกมัดได้พี่มัดไหนก็ได้ครับผม
งานนี้มันก็โอเคอยู่นะ จริงๆอันนี้ผมอยากเอาไปใส่เองนะ35เหรอ35
จะไทย3,200ตอนเช้าพี่ลอยตัว
ลดได้อีกไหมบอก ทัก3ได้ไหม
3,300
เมื่อกี้3,200ขึ้น 3,300
ก็ได้ 3,200แล้วแหละเดิม เอานี่ด้วยนู่นด้วยไหมลดให้
แม่เอาดูอันนี้ก่อนนะ
เอาไปเอาเลยเลยเอามาไหนก็ได้เดิมให้ตอนเช้า เริ่มหลับก่อน เริ่มมา
ผมมันจะมาดูก่อนนะทีแต่ถ้า3,000ผมเอาเลยเอา
อันนี้มี
นี่สาม
อดิดาสด้วย
ราคา 3,000ให้ประเดิมร้านให้ไป
เขาจะเปิดบินให้ตัวเรา
ง่ายๆ เปิดบินตอนเช้า เอาในก็ได้ครับ
เลยมันจะดีกว่า ชอบมันไหนก็เอามันนั้นไป เราเป็นคนซื้อตัดสินเองเลย
โอเคทุกคนถ้า
ครับ
อยากให้เอาผมอันนี้ไปแจกก็ subscribe ให้ผมด้วยนะ
ครับ
เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเอาเรื่องอยู่นะ แต่บองอย่ากดดันสิโอ้โหบองยืนกดดันได้เลย
ไม่ได้กดดัน ดูให้สบายใจเลย
ดูตามสบายใจเลย
จริงๆผมก็เล็งไว้แล้วอันนี้ แต่ว่าผมยังไม่ได้ ตัดสินใจอยู่
นี่สกินการแข่ง โอเค
เปิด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  นี่มันงานอะไร ขอตัดสินใจก่อนนะ โอเคทุกคนผมขอตัดสินใจก่อน เดี๋ยวผมขอดูก่อนบ้าง อย่างที่เห็นนะทุกคน ผมก็พาเข้าไปดูมาเมื่อกี้นะ ราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงอยู่นะแต่ว่ามันตรงนั้นเป็น วินเทจแบบว่าคะไซส์คะมาแล้วนะเป็นงานสีดำนะทุกคนแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นงานแบบ อันนี้หรือเปล่านะมันเป็นงานแท้หรือเปล่าหรือว่าเป็นงานสกรีนใหม่เนาะ ถามพ่อค้าพ่อค้ามันก็อยากขายอ่ะ <laughs> มันก็จะขายให้ผมอย่างเดียวเลย โอเคผมก็ทำเนียนออกมาข้างนอกกันนะทุกคน <coughs> จริงบองมันเขาก็พูดแบบว่าไทยไม่ค่อยชัดบางคำผมก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะ แต่หลักๆมันก็จะมีแบบว่า เป็นงานสกรีนใหม่ <coughs> แล้วก็สกรีนเสื้อใหม่เป็นเก่า แล้วก็งานแบบว่างานมีตำหนินะราคาถูกหน่อยก็จะมีเป็นงานมีตำหนินะทุกคนนะ คอจะย้วยแบบผ้ามันก็จะเป็นจุดๆหน่อยนะ ผ้าก็จะมีตำหนินะที่ราคาถูกนะทุกคนนะ แล้วผมก็จะพาทุกคนวนไปก่อนนะ นั่นแหละทุกคน ตอนนี้ผมก็ออกมาข้างนอกนะ ผมคิดว่าผมก็จะไป ไหนดีอะ ผมจะลองไปหานั่งคุยกับทุกคนก่อนตรงนี้ก่อนแป๊บนึงนั่นแหละทุกคน อ่ะแล้วตรงนี้ผมก็จะเข้าไปแวะพักก่อนแป๊บนึงนะ แล้วผมก็เข้ามา ด้านในนี้แล้วผมก็จะขออนุญาต แวะสักแป๊บนึงนะ แวะขี้โม้ขี้คุยไปแป๊บนึง แล้วผมก็อยู่ที่ตลาดอินโดจีนนะทุกคน นี่ก็จะเป็นค่อนข้างที่จะเงียบเหงานะ แล้วผมขออนุญาตจอดแบบเป็นกิจจลักษณะก่อน ว้า โอเคนะทุกคน แล้วผมก็อยู่ที่ ตลาดอินโดจีนนะทุกคน แล้วผมก็ ออกมา นั่งคุยกับทุกคนกับแป๊บนึงเพราะว่า ผมขับรถไปรถมันค่อนข้างเยอะนะมันอันตรายนะ แล้วผมจะโดนดุเอานั่นแหละทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตลาดโรงเกลือนะอย่างที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้ผมก็พาไปดู เสื้อกระสอบนะทุกคนจริงๆก็ไม่ได้ไปแบบว่าไปเจาะจงอะไรมากนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้นะแต่จริงๆผมอ่ะจะมาดูเสื้อกระสอบไว้ที่ผมเคยบอกในคลิป ไอ้คลิปช็อตที่บอกว่าผมจะแจก ถ้ายังไงทุกคนกดไลค์กด Subscribe ให้ผม ผมถึงจะมีกำลังในการแจกนะทุกคนก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe นะเพราะผมจะได้แจกเสื้อให้ทุกคนนะทุกคนผมไม่ได้ขี้โม้หรอกทุกคนที่มีพี่คนหนึ่งอ่ะที่เขาคอมเมนต์นะ คอมเมนต์ไว้แล้วก็ โอ้ พี่ที่เขาคอมเมนต์ไว้เนาะเขาหาว่าผมขี้โม้ผมก็เลยแบบว่า พาเขามาดูเลยผมจะได้แจกแบบว่า เดี๋ยวจะหาผมขี้โม้ไงทุกคนนั่นแหละ เสียงผมก็จะแปลกๆนะ ก็ไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่แต่ว่าผมก็ พยายามถ่ายให้ทุกคนดูแล้วก็นั่นแหละทุกคน ผมก็เต็มที่แล้วปีนี้ผมคิดว่าผมก็จะทำแบบว่า ลงคลิปให้มากกว่าเดิมนะ หวังว่านะหวังว่าปีนี้ก็จะดีกว่าปีที่แล้ว ทุกคนตอนที่เราไปดูเสื้อมาเมื่อกี้นะผมก็อยากถามผู้รู้นะว่า เสื้อที่ผมไปถ่ายให้ดูเมื่อกี้ไอ้ที่เป็นกระสอบสีดำอ่ะไอ้กระสอบละ 3,500 ผมอยากทราบว่ามันเป็นงานอะไรเหรอผม ขออนุญาตสอบถามผู้รู้นะเพราะว่าผมก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องเนี้ยจริงๆผมชอบนะมีกระสอบหนึ่งอ่ะผมเล็งไว้แล้ว แต่ผมอยากสอบถามเพื่อนๆก่อนว่ามันเป็นงานดีหรือเปล่า ผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับเสื้อก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะทุกคน ใครมีความรู้ก็ ช่วยแนะนำผมหน่อยนะว่ามันเป็นงานดีหรือเปล่าว่าผมสมควรที่จะซื้อไหม หรือว่า ผมควรที่จะไปซื้อแบบว่า งานที่มันดีกว่านี้หรือว่าใครมีที่แนะนำดีๆก็สามารถแนะนำผมได้นะผมก็จะไปตามที่ทุกๆคนแนะนำนั่นแหละทุกคน ผมก็ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับเสื้อนะ แต่ว่าผมชอบงานวินเทจงานเสื้อเก่าแบบนี้นะ นั่นแหละอย่างที่ทุกคนเห็นผมไม่ค่อยซื้อเสื้อแบบว่าติดแบรนด์เท่าไหร่นะเพื่อนพี่ๆมีความรู้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะ แล้วก็บอกด้วยว่ามันเป็นแบบว่างานอะไรเป็นงานสกรีนหรือเปล่าผมควรจะซื้อมันหรือเปล่าผมควรจะเสียตังค์ตรงนั้นหรือเปล่านะโอเคแล้วทุกคนช่วยคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะ ทุกคนนะถือว่าเป็นความรู้แก่ เด็กคนนึงนะทุกคนคอมเมนต์คุยกันสนุกสนุกนะทุกคนโอเคนะ โจ๊ะตึงจึงโจ๊ะตึงตึงโจ๊ะตึงตึง โจ๊ะตึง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 จงนงจึงนงจงน้อย <laughs> หัวเราะไม่ได้คันคอ น่ารักจังเลย น่ารักจังเลยทุกคนเอ้ย ก่อนจะปิดคลิปก็ขอให้ทุกคน มีความสุขกับ พุทธศักราชนี้นะครับทุกคนปี 68 ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะ แล้วก็คิดหวังอะไรก็ให้สมตามอย่างที่คิดนะ แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่นะทุกคน คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรหรอกผมก็พามาดูเสื้อแล้วก็เดินๆเลาะๆแลๆอยู่แถวนี้แหละ โอเคถ้าอยากให้ผมไปไหนก็ช่วยคอมเมนต์แล้วก็และอีกอย่าง พี่สาวที่คอมเมนต์คลิปที่ผมไปปราสาทน้อยอ่ะ ผมยังไม่เลิกไปนะผมก็ยังจะไปนะแต่ผมก็แค่ตอนนี้ผมยังไม่มีเวลาไปถ่ายแล้วก็ แต่ผมก็จะถ่ายให้พี่สาวคนนั้นนะดูเพราะว่า อย่างน้อยๆแกคนหนึ่งแล้วแหละหนึ่งคนแล้วที่เขามาดูผมแล้วก็มาคอมเมนต์แค่นั้นก็เป็นกำลังใจให้ผมแล้ว ยังไงผมก็ มีเวลาผมก็จะพยายามไปนะแล้วผมก็จะไปสถานที่โบราณสถานต่างๆนะทุกคน นั่นแหละก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดแชร์กดกระดิ่งไว้นะทุกคนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผม นะทุกคนเพื่อผมจะได้ทำคลิปต่อๆไปแล้วผมก็ปีนี้ผมก็จะพยายามทำคลิปให้มันดีขึ้นนะ ให้มันมากขึ้นแล้วก็ให้มันถี่ขึ้น <laughs> นั่นแหละทุกคน เอาเป็นว่ายังไงก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันนะ